15 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.ชัยบาดาล ซึ่งให้ความสนใจกับซากรถบรรทุกที่ถูกทิ้งอยู่ตามหนองน้ำและลำคลอง ได้เริ่มการขุดหาซากรถตามจุดต่างๆภายในฟาร์มไบคาน โดยในระยะแรกซึ่งใช้กำลังคนขุดหานั้นไม่ค่อยได้ผล ดังนั้นพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำ สารวัตรใหญ่สภอ.ชัยบาดาล จึงทำหนังสือถึงนายบรรจงเจริญพาณิชย์นายช่างแขวงการทางลำนาราย เพื่อขอรถขุดล้อยางมาทำการขุดหาหลักฐานต่อไป ขณะเดียวกันที่ฟาร์มไบคาน ซึ่งในตอนนี้เหลือเพียงแค่คนงานประมาณ 16 คน ไม่มีผู้ดูแลทรัพย์สินภายในฟาร์ม นายไบคานพงษ์สว่าง จึงส่งนายมักกุเด ผู้เป็นเพื่อนและบริวารใกล้ชิด เข้าไปดูแลกิจการในไร่แทนตนเอง นายมักกุเดซึ่งได้รับมอบหมายหน้าที่จากนายไบคานแล้ว ก็ได้ไปพบนายอรุณปานศรีกำนันตำบลม่วงค่อม และหัวหน้าทสปช.ซึ่งทางอำเภอชัยบาดาลได้ส่งไปให้ความคุ้มครองชาวบ้านในละแวกนั้น เพื่อเจรจาหย่าศึก ทั้งร้องขอให้ชาวบ้านยุติการต่อต้าน โดยจะมอบเงินให้ไปซื้อเหล้ามาแจกจ่ายกันกิน นายอรุณได้รับการติดต่อเช่นนั้น ก็ได้เข้ารายงานต่อนายชวลิตวิบูลย์ประพันธ์นายอำเภอชัยบาดาล ซึ่งได้ทำการห้ามไม่ให้นายอรุณเข้าไปเจรจายุ่งเกี่ยวอีก เนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องให้ความคุ้มครองชาวบ้าน ต่อมาชาวบ้านได้ทราบเรื่องล้วนพากันโกรธแค้น และยืนยันจะต่อสู้ล้มล้างอิทธิพลไบคานให้สิ้นไปจากชัยบาดาลให้จงได้ ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายคล้อยขำจำปี ถึงกับถุยน้ำลายลงบนดินและบอกเสียงดัง เงินของมันฟาดหัวคนไทยไม่ได้หรอก ถ้าคิดว่าชาวบ้านเหมือนวัวเหมือนควายในคอกก็จะได้เห็นกัน ที่บ้านหนองเต่าสถานที่ระเบิดกระสุนนัดแรกของชาวบ้าน บัดนี้ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง คืออาจารย์ไฮจากวัดป่าสักจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นอาจารย์ของสองลูกชายไบคาน ได้ไปพบประชาชน พร้อมกับชายฉกรรจ์สองคนท่าทางหน้าตาคล้ายแขกปาทาน เพื่อพูดเกลี้ยกล่อมให้ชาวบ้านเลิกชุมนุมต่อต้านอิทธิพลของไบคาน แต่ชาวบ้านโต้ว่าพวกตนอดทนต่อไปไม่ไหวแล้ว มันเจ็บปวดมานานต้องสู้ให้ถึงที่สุด ทว่าพระจากวัดป่าสักกลับรู้แก่โทสะพร้อมบริพาทชาวบ้านต่างๆนานาและหลุดปากออกมาว่า ถ้าอยากรบเดี๋ยวจะไปเอาทหารม้าทหารป่าหวายมา ลูกศิษย์อาตมาเป็นนายทหารมีเยอะ บ่ายวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2523 นายแดงเจริญวงศ์อายุ 40 ปี อยู่บ้านเลขที่ 391 หมู่ที่ 2 ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ได้เข้าพบกับพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำ พร้อมเปิดเผยว่าในอดีตตนเป็นคนขับรถแทรกเตอร์ในฟาร์มของไบคาน ภายหลังได้ทำยางรั่วจนเป็นเหตุให้นายสมชายพงษ์สว่าง สั่งสมุนรุมซ้อมจนได้รับบาดเจ็บ จึงหนีออกจากฟาร์มตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ช่วงระหว่างที่ยังขับรถอยู่ในฟาร์มของไบคาน นายแดงเป็นผู้เห็นนายสมพงษ์หรือหน่อยปาทาน ลงมือฆ่านายสวงไม่ทราบนามสกุล ทราบแต่เพียงว่านายสวงคนนี้เป็นสามีของนางมาลัย ทั้งนี้สืบเนื่องจากนายสวงซึ่งเคยเป็นคนงานอยู่ในฟาร์ม โกรธที่ลูกน้องของนายสมชายลวนลามปลุกปล้ำทำอนาจารนางมาลัยผู้เป็นภรรยา จึงคว้าก้อนหินโผนเข้าไปทุบตีสมุนชั่วของเจ้าพ่อ แต่นายสวงกลับถูกนายสมพงษ์หรือหน่อยปาทานยิงตายคาที่ จากนั้นจึงได้นำศพของนายสวงไปฝังยังริมทางรถไฟสายสระบุรีหล่มสัก ส่วนนางมาลัยซึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายสวงก็ยังอาศัยอยู่ในฟาร์มไบคานจนได้สามีอีก2 คน คนแรกหลบหนีไปจากฟาร์มเพราะทนต่อพฤติกรรมสัมสอนของเมียไม่ไหว ก่อนที่ต่อมานางมาลัยจะได้สามีคนใหม่ คือนายดารามิเซนหรือนายมิเซนคานซึ่งเป็นญาติของผู้จัดการฟาร์ม ซึ่งทำให้นางมาลัยไปสวามิภักดิ์กับเจ้าพ่อถึงขนาดคอยจดชื่อพยานที่พาตำรวจเข้าไปตรวจค้นไร่เพื่อรายงานต่อเจ้าพ่ออย่างละเอียด การรับเรื่องร้องเรียนและรับแจ้งความจากชาวบ้านอำเภอชัยบาดาลของตำรวจตลอดไปถึงการสอบหาพยานหลักฐานเพื่อมัดตัวฆาตกรมือตีนของนายไบคานยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นร้อยตำรวจเอกชรัตน์ คชรัตน์สารวัตรสอบสวนสภอ.ชัยบาดาลซึ่งเป็นหัวหน้าตำรวจรับเรื่องร้องทุกข์และรับแจ้งความจากชาวบ้านถึงกับออกปากว่า พวกนี้มันก่อกรรมทำเข็ญสั่งสมไว้นานไม่เฉพาะที่ชัยบาดาลเท่านั้นสระบุรีก็มีเจ้าทุกข์ กล่าวกับผู้สื่อข่าวไม่ทันเสริมต่อปรากฏว่าดาบตำรวจสมานแสงจันฉายหัวหน้าสายตรวจบ้านหนองเต่าตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลได้นำตัวนายประจิตกับนายประจักษ์สองพยานนามสมมุติเข้าพบร้อยตำรวจเอกชรัตน์เพื่อยืนยันพฤติกรรมของฆาตกรกลุ่มไบคานเพื่อใช้ในการประกอบคดี พยานปากแรกคือนายประจิตกล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2517 เวลาราวเที่ยงได้ออกไปหากบในป่าไผ่ใกล้ฝายมะขาม ขณะที่นั่งซุ่มอยู่ในป่าไผ่ได้เห็นนายสมชายนั่งรถจี๊ปสีเขียวเปิดหลังคามากับหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งผิวขาวผมยาวจรดบ่าอายุประมาณ 20 ปีนั่งอยู่เบาะหลังคู่กับมือปืนอีกคนหนึ่ง ผมจำได้ติดตาเธอนุ่งกระโปรงลายดอกเสื้อสีขาวแขนกระบอกลักษณะเป็นคนภาคเหนือสวยมากครับ นายประจิตยืนยันหนักแน่น เมื่อรถจิ๊บของนายสมชายเข้ามาถึงบริเวณฝายขณะนั้นมีรถแทรกเตอร์ของฟาร์มไบคานกำลังเกลี่ยดินกั้นฝายอยู่พอดีนายสมชายได้สั่งให้คนขับแทรกเตอร์หยุดทำงานแล้วกระชากผู้หญิงลงจากรถแต่เธอพยายามดิ้นรนขัดขืนไม่ยอมลงจากรถพร้อมกับร้องวิงวอนขอชีวิต อย่าทำหนูเลยหนูกลัวแล้ว มือปืนของเจ้าพ่อชัยบาดาลที่เห็นเจ้านายคำรามลั่นก็ได้ผลักสาวสวยจนตกลงจากรถก่อนที่เจ้าพ่อจะสำทับเหมือนคลุ้มคลั่ง มีผัวแล้วทำไมไม่บอกกู ก็เลิกกันแล้วค่ะ เจ้าพ่อโกรธจัดตบหน้าเธอไปสองทีซ้อนจนเลือดกลบปาก อีห่าเลิกแล้วทำไมผัวมึงยังตามมา เขาตามมาเองหนูไม่เกี่ยว สาวสวยวิงวอนร่ำไห้ จอมอิทธิพลคุ้มคลั่งหนัก สั่งคนขับรถแทรกเตอร์ติดเครื่องกระหึ่ม จากนั้นก็ผลักสาวสวยล้มลง หญิงสาวดิ้นสุดฤทธิ์ก่อนที่เจ้าพ่อจะเหยียบร่างของหญิงสาวเคราะห์ร้ายให้นอนหงายแผ่ไปกับดิน จนเสียงหญิงสาวที่ร้องขอชีวิต ดังโหยหวนกึกก้องบริเวณรอบฝายมะขาม เจ้าพ่อกระชากปืนพกออกจากเอว ยิงไปข้างกายเหยื่อสี่นัดซ้อน แผดเสียงห้ามไม่ให้ร้อง ต่อมาจึงสั่งสมุน ขับรถดันดินเข้าทับร่างเหยื่อไว้ จนเหลือแค่คอและมือ ที่ยกชูขึ้นไขว่คว้าไปมาในอากาศ ท่ามกลางเสียงร้องขอชีวิต ดังประสานกับเครื่องยนต์ของรถแทรกเตอร์ จนดินถูกดันกลบร่างเหยื่อมิด แล้วขับย่ำกลับไปกลับมานานประมาณ 20 นาที โดยมีเจ้าพ่อกับมือปืน ยืนมองเหมือนกับเป็นเรื่องปกติ พยานสรุปเหตุฆาตกรรมโหดหญิงสาวด้วยสีหน้าที่พลั่นพลึง เรื่องนี้ผมไม่กล้าบอกไม่กล้าเล่าให้ใครฟังหรอก เพราะขืนพูดไปผมหัวขาดแน่ครับ เกี่ยวกับคำให้การของพยานปากนี้ ภายหลังร้อยตำรวจเอกชรัตน์ได้ไปตรวจสอบบริเวณที่พยานระบุ พบว่าจากสภาพแวดล้อมบริเวณฝาย ทราบว่าเกิดน้ำท่วมทุกปี กับมีการเกลี่ยดินขึ้นเพื่อกั้นน้ำหลายครั้ง คาดว่าซากร่างของสาวสวยเหยื่อกาม คงถูกน้ำไหลพัดพากระจายไปกับสายน้ำเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่พยายามค้นหาแล้ว สำหรับนายประจักษ์ผู้เป็นพยานระบุว่า เรื่องนี้เคยเข้าแจ้งความไว้ยังสภอ.พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ร้อยเวรผู้รับเรื่องคือ ร้อยตำรวจเอกอุบลจันทรี โดยนายประจักษ์บอกว่าตนเห็นสมุนของนายสมชาย 5-6 คน ช่วยกันรุมทำร้ายนายสมชาติสลุงอยู่ อายุ 16 ปี อยู่บ้านเลขที่ 31 หมู่ 4 ตำบลโคกสลุง กับนายสนิทอนันต์สลุง อายุเท่ากัน อยู่บ้านเลขที่ 7 หมู่ 8 ตำบลเดียวกัน จนได้รับบาดเจ็บล้มลง แต่ยังไม่หนำใจ กลับไปคว้าก้อนหินมาทุบที่หน้าของหนุ่มทั้งสองจนขาดใจตาย วันนั้นผมเห็นกับตา แต่ที่ไม่กล้าออกมาเป็นพยาน ก็เพราะเกรงว่าทางบ้านเมืองจะไม่เอาจริงครับ เอาเถอะ คดีนี้ผมเป็นพยานเต็มที่ เลิกกลัวแล้ว ผมเชื่อใจตำรวจว่าต้องให้ความคุ้มครองพยานทุกคนอย่างดีครับ นายประจักษ์ยืนยันท่าทีเด็ดเดี่ยว ด้านพนักงานสอบสวนเองได้พยายามรื้อฟื้นคดีของนายดีเงินพันภูมิลำเนาอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมาจับจองพื้นที่ป่าสงวนเชิงเขา ตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดาล เพื่อทำไร่ข้าวโพด แต่กลับถูกแขกปาทานนำวัวเข้าไปกินจนหมด แล้วประกาศเป็นที่ดินของไบคาน โดยสั่งให้นายดีกับครอบครัวอพยพครอบครัวออกไป แต่นายดีดื้อแพ่ง ต่อมาจึงถูกฝังทั้งเป็นไว้ที่ฝายกั้นน้ำหลังฟาร์มไบคาน ผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว ได้ทำให้ชาวบ้าน6หมู่บ้าน เริ่มมีศรัทธามากยิ่งขึ้น เรื่องราวร้ายๆหลายเรื่อง แต่ละศพที่ตำรวจพบ และคดีที่มืดดำก็เริ่มได้ประจักษ์พยานเกี่ยวกับคดีมากขึ้นเรื่อยๆ คาดว่า 20 ปีที่อาณาจักรไบคานยืนยง ถึงวันนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า 100 ศพเป็นแน่ เรามาย้อนคดีชมพฤติกรรมที่ส่งเจ้าพ่อชัยบาดาลนายสมชายพงษ์สว่าง ติดอันดับเจ้าพ่อภูธรเป็นที่คล้ามเกรงของชาวบ้าน โดยเฉพาะเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2515 อันเป็นช่วงที่นางบัวตองจิววิรันเมียน้อยของไบคานถูกคนร้ายบุกฆ่าล้างตระกูลรวม5ศพภายในบ้านที่ตำบลดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ผู้ถูกกล่าวหาคือนายสมชายพงษ์สว่างและผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนอกจากนางบัวตองก็ยังมีนางคำผิวผู้เป็นแม่นายเพิ่มผู้เป็นพ่อนางสาวยุพาซึ่งเป็นน้องสาวรวมถึงพี่ชายอีกหนึ่งคน อย่างไรก็ตามนับว่าสวรรค์ยังมีตาที่ยังปกป้องไว้ชีวิตน้องสาวคนเล็กที่ชื่อวันเพ็ญซึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสไว้ได้ถึงกระนั้นนางสาววันเพ็ญซึ่งหนีตายไปแล้วก็ไม่อาจจะมาเป็นพยานในคดีดังกล่าวได้ หลังจากนั้นมาไอ้หยองหรือสมชายก็เป็นที่คล้ามเกรงของชาวบ้านบรรดามือดีหลายจังหวัดเข้าไปสวามิภักดิ์คนแล้วคนเล่าแพร่คลุมไปถึงกลุ่มปาทานจังหวัดใกล้เคียง 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ข่าวพบเจ้าพ่อชัยบาดาลกับสองสมุนบริเวณแถบชายทะเลติดกับกรุงเทพโดยแหล่งข่าวได้ระบุว่านายสมชายได้โกนหนวดหนาเตอะทิ้งแล้ว วันเดียวกันพันตำรวจตรีชูชาติสุขประเสริฐสารวัตรปราบปรามสภอ.ชัยบาดาลได้ขอเข้าพบพลตำรวจตรีสมจารักษ์อดีตหัวหน้ากองคดีกรมตำรวจณบ้านพักซอยอินทมระ 59 ถนนสุทธิสารกรุงเทพมหานครเพื่อสอบถามทิศทางหลบหนีของนายสมชาย ทั้งนี้เนื่องจากพลตำรวจตรีสมเป็นตำรวจใหญ่ที่นายสมชายมักอ้างว่านับถือเสมือนญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดคนหนึ่ง เรื่องนี้พลตำรวจตรีสมจารักษ์นายพลตงฉินปฏิเสธสิ้นเชิงว่าตนไม่เคยรู้จักมักคุ้นกับนายสมชายในทุกๆด้านเป็นการแอบอ้างหวังบารมีข้างเดียว อย่าว่าแต่นายสมชายนั่นเลยตัวไบคานเองผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าว่าเป็นยังไง อดีตหัวหน้ากองคดีกล่าวชัดเจน นอกจากพลตำรวจตรีสมจารักษ์จะถูกกระแสข่าวโจมตีว่าเป็นญาติสนิทกับนายสมชายพร้อมให้ที่หลบพักอาศัยอยู่นายพลตำรวจใหญ่อีกท่านหนึ่งก็ถูกกระแสข่าวโจมตีว่าอยู่เบื้องหลังการเติบโตของอาณาจักรไบคานคือพลตำรวจตรีลินพิษสัจจาพันธ์ขณะดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรเขต1ช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2518 ถึงปีพุทธศักราช 2519 เรื่องนี้พอเจอหน้านักข่าวพลตำรวจตรีลินพิษก็ได้เปิดอกทันที ผมไม่เคยรู้จักไบคานไม่เคยพบไม่เคยพูดจากันบุหรี่สักมวนกาแฟสักถ้วยผมยังไม่เคยไปกินของมันเลยได้ข่าวมาคลาดเคลื่อนหรือเปล่าที่ว่านายไบคานกับไอ้หยองสนิทกับนายพลตำรวจน่ะไม่ใช่ผมเป็นนายพลคนอื่นพวกคุณควรไปสืบดูเสียใหม่ผมว่าพวกคุณก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นใคร สิ้นคำของพลตำรวจตรีลินพิษนักข่าวก็รีบยิงคำถามต่อ ถ้าเช่นนั้นทำไมท่านไม่มีบทบาทในเรื่องนี้เลยทั้งที่เป็นพื้นที่ในเขตรับผิดชอบของท่านดังนั้นการนิ่งเฉยของท่านประกอบกับข่าวลือจะมีส่วนที่ทำให้ตำรวจเจ้าของคดีบางคนอึดอัดใจหรือเปล่า ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีลินพิษจึงต้องชี้แจงอีกครั้ง เรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของพลตำรวจตรีประจันพลามพันธ์ผู้บัญชาการเขตหนึ่ง ผมมันระดับเหนือกว่านั้นแล้วหากผู้บังคับบัญชาไม่สั่งการโดยตรงเราก็ไม่ลงไปถ้าผมโดดลงไปพวกคุณก็รู้อยู่ว่าจะขนาดไหนไอ้ที่บอกทำคดีแล้วอึดอัดนะผมว่ามาจากเรื่องอื่นมากกว่าไม่ใช่อึดอัดจากผมหรอกรู้ไหมว่าสมัยอยู่ที่โน่นผมฟัดกับนายไบคานและลูกน้องของมันยังไงบ้างมีครั้งหนึ่งที่นายไบคานพยายามติดต่อเพื่อทำความรู้จักกับผมแต่ผมไม่เล่นด้วยทั้งที่บ้านพักอยู่ใกล้กันไอ้พวกมือปืนของมันผมสั่งไว้เลยว่าที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปตอนนี้อย่ามายุ่งทางใครทางมันเรื่องฆ่าแม่เลี้ยง5 ศพกับบาดเจ็บสาหัสอีก1 คนนั่นเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะไปอยู่ข้าวันดีศรีตรังก็เช่นกันใครเขาไปกินกับมันยังไงผมไม่อยากพูด แล้วเคยมีการงัดข้อกับไบคานเรื่องอะไรบ้างคะ นักข่าวสาวล้วงลูกลึก มีเยอะแต่ที่ทำให้นายไบคานโกรธมากจะเห็นก็เป็นเรื่องไอ้น้อยลูกชายไบคานซึ่งเป็นพี่หรือน้องไอ้หยองไม่รู้จำไม่ได้กับมือปืนของมันเปิดฉากยิงกับตำรวจอุตลุดผมเอาโซ่ไปล่ามไอ้น้อยติดกับเตียงที่โรงพยาบาลแล้วไล่มือปืนที่นายไบคานส่งมาคุ้มกันให้ออกไปจากโรงพยาบาลผมบอกว่าพวกเขาไม่ใช่ตำรวจไม่มีสิทธิ์พกอาวุธใครพกให้เห็นผมจะแจ้งจับให้หมดเพราะขืนปล่อยไว้ก็เท่ากับเหยียบชื่อตัวเองตั้งแต่นั้นมาก็เลยพูดกันไม่รู้เรื่อง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทั้งกองปราบและภูธรเจ้าของพื้นที่ที่กำลังประสานงานเข้าเคลียร์พื้นที่อำเภอชัยบาดาลเพื่อลดอิทธิพลเจ้าพ่อโดยส่งนายตำรวจมือดีพันตำรวจโทสุนนท์สุวงศ์รองผู้กำกับหนึ่งปราบปรามไปสมทบทั้งนี้ด้วยเหตุพันตำรวจโทสุนันท์เคยเป็นผู้บัญชากองที่สภอ.ชัยบาดาลมาก่อนจึงรู้จักภูมิประเทศของพื้นที่ต่างๆเป็นอย่างดี ทางฝ่ายสภอ.ชัยบาดาลซึ่งกำลังฟื้นคดีอันเจ้าพ่อกลุ่มไบคานได้ก่อไว้มาทำการชำระสาสางก็ได้มีพยานอีกปากเข้าแจ้งต่อพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอีกราย โดยพยานปากนั้นแจ้งว่าเคยขับรถไถอยู่ในไร่ไบคานเมื่อปีพุทธศักราช 2516 และเคยถูกนายสมชายตามตัวไปขับรถไถเพื่อขุดหลุมฝังศพของนายสุขหัวเชียงมือปืนคนสนิทของนายสมชายซึ่งนอนตายอยู่ที่เขาโกรกฟ้าสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะกับด้านหลังเข้าใจว่าเจ้าพ่อสั่งฆ่าปิดปากหลังสั่งนายสุขหัวเชียงจัดการศัตรูสำคัญให้เรียบร้อย ผมพร้อมพาไปชี้หลุมฝังศพของนายสุบได้ทุกเวลาครับ ท่ามกลางความเจ็บปวดของชาวบ้านที่ถูกกลุ่มอิทธิพลไบคานกดขี่ข่มขู่ฆ่าทารุณยังระอุไฟแค้นจนได้ปรากฏเป็นแรงใจจากบุคคลกลุ่มต่างๆสนับสนุนอย่างไม่ขาดสายเช่นนายวงถนอมแก้วประธานกลุ่มลูกเสือชาวบ้านภาคกลางซึ่งเป็นมวลชนสำคัญได้นำคณะเข้าเยี่ยมปลอบขวัญชาวบ้านทั้ง6หมู่บ้านเพื่อร่วมกันต้านอิทธิพลไบคาน แผ่นดินไทยเมตตาให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำมาหากินเท่านั้นไม่ใช่ยึดครองไทยไม่เคยเป็นทาสแผ่นดินทุกตารางนิ้วที่ต่างชาติถือกรรมสิทธิ์ครอบครองเราเอากลับคืนมาได้ถ้ายังเหิมเกริมทำร้ายคนของแผ่นดิน นายประกอบสมทรงหนึ่งในกลุ่มคณะลูกเสือชาวบ้านภาคกลางกล่าวกับชาวบ้านตำบลชัยนารายณ์ก่อนที่จะเดินทางกลับ
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear